นี่มันอะไรกันนะคะ
ลองใส่ชุดชั้นในฉันดูหน่อยดิฉันจะซื้อไปฝากเมีย
คุณลูกค้าก็ต้องไปถามไซส์ของภรรยานะคะแล้วเดี๋ยวดิฉันจะหาให้ค่ะ
ไม่อะ ฉันต้องการทำเซอร์ไพรส์เธอถ้าถามก็รู้ดิ เฮ้ย นี่ฉันลูกค้ากันนะเว้ย
เกิดอะไรขึ้น
ก็อีนางคนนี้ดิ มันไม่ยอมลองชุดชั้นในให้ฉัน
ให้พนักงานรอไม่ได้นะครับมันเป็นกฎ
อย่างนั้นเหรอ ถ้ามึงไม่อยากถูกจับกันนะ มึงให้นางนี้ลองชุดให้กูเดี๋ยวนี้
ที่รักครูก็รอให้เขาดูหน่อยดิ
แต่ว่ามาเตเต
นะ ถือว่าขอแล้วกัน
ก็ได้
ถอดเสื้อคลุมออก
แต่ว่า
ไม่เป็นไรมาเตเต
มึงอะออกไปลองนอก เออ
ฮะ
เออพี่คะ ไม่ทราบว่าเบอร์40อยู่ตรงไหนเหรอคะ
หาเองเลยผมไม่ว่า
เออพอดีฉันหาแล้วอะค่ะหาไม่เจอพี่ช่วยหาหน่อยได้ไหมคะ
หาดีๆมามีอยู่
พี่นี่พี่ยังอยากทำงานบริการอยู่ไหมคะเนี่ย
โอ้ยร้านมันปิดแล้วออกไปเลยออกไป ออกไปออกไปออกไป เฮ้ย มีอะไร
ลูกค้าเขาลื่นล้มค่ะ
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ก็เขาจะทำไม่ดีไม่ร้ายฉันน่ะแล้วเขาสะดุดล้มหัวก็ฟาดพื้นไปเอง
แล้วครูเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เจ้าโอมาเตเต ใครสายปิดร้าน
ผู้จัดการคือมีเรื่องเกิดขึ้น
อะไร คุณ โอเคไหมครับ
โอ้ยนี่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
คุณลื่นล้มแล้วสลบไปอะครับ ไปครับลุกขึ้นก่อน
โอ้ยฉันหนักโอ้ เฮ้ย นางคนนี้มันชกผมอ่ะ
นี่คุณทำลูกค้าเหรอ
ก็เออน่ะสิ ก็มันจะปล้นฉันไง และฉันขอจับพวกคุณข้อหา เปิดร้านนี้เพื่อฟอกเงินที่โกงคนอื่นมา
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ก็เพราะว่าฉันเป็นตำรวจไง
ฮะ
ฉันคือเจ้าหน้าที่ค่ะ ไปค่ะ เดินไปเลยค่ะก่อนเลยค่ะ
ปล่อย
อะไรวะ เฮ้ย
คุณเป็นเจ้าหน้าที่เหรอ ทำไมไม่บอกผมเลยวันนี้
ก็ฉันเป็นห่วงคุณอ่ะ มันอันตรายเกินไป